เรื่อง อุโบสถสูตร การรักษาศีลอุโบสถ3แบบ ตอนที่ 5พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่า ดูก่อนวิสาขา อริยสาวกนั้น ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า พระอรหันต์ทั้งหลาย ละการฆ่าสัตว์ เว้นจากการฆ่าสัตว์ วางทันดาวุธ และสัตราวุธ มีความละอาย มีความเอ็นดู มีความกรุณา หวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลาย อยู่ตลอดชีวิต แม้เรา ก็ได้ละการฆ่าสัตว์ เว้นจากการฆ่าสัตว์ วางทันดาวุธ วางสัตราวุธแล้ว มีความละอาย มีความเอ็นดู มีความกรุณา หวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ ตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งนี้ในวันนี้ แม้ด้วยองค์นี้เราก็ชื่อว่า ได้ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งอุโบสถ ก็ จะเป็นอันเราเข้าไปรักษาแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลาย ละการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการลักทรัพย์ รับแต่ของที่เขาให้ ต้องการแต่ของที่เขาให้ ไม่ประพฤติตนเป็นคนขโมย เป็นผู้สะอาดอยู่ตลอดชีวิต แม้เราก็ละการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการลักทรัพย์ รับแต่ของที่เขาให้ ต้องการแต่ของที่เขาให้ ไม่ประพฤติตนเป็นคนขโมย เป็นผู้สะอาดอยู่ ตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งนี้ ในวันนี้ แม้ด้วยองค์นี้เราก็ชื่อว่า ได้ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งอุโบสถก็จะเป็นอันเราเข้าไปรักษาแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลาย ละกรรมเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ ประพฤติพรหมจรรย์ เว้นห่างไกลจากเมถุนธรรม อันเป็นกิจของชาวบ้าน ตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งในวันนี้ แม้ด้วยองค์นี้เราก็ชื่อว่าได้ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งอุโบสถก็จะเป็นอันเราเข้าไปรักษาแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลาย ละการพูดเท็จ เว้นขาดจากการพูดเท็จ พูดแต่คำจริง ดำรงคำสัตย์ พูดเป็นหลักฐาน น่าเชื่อถือ ไม่พูดลวงโลกจนตลอดชีวิต แม้เราก็ได้ละการพูดเท็จ เว้นขาดจากการพูดเท็จ พูดแต่คำจริง ดำรงคำสัตย์ พูดเป็นหลักฐาน น่าเชื่อถือ ไม่พูดลวงโลก ตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งนี้ในวันนี้ แม้ด้วยองค์นี้ เราก็ชื่อว่าได้ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งอุโบสถก็จะเป็นอันเราเข้าไปรักษาแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลาย ละการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทตลอดชีวิต แม้เราก็ละการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งนี้ในวันนี้ แม้ด้วยองค์นี้เราก็ชื่อว่าได้ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งอุโบสถก็จะเป็นอันเราเข้าไปรักษาแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลายฉันหนเดียว เว้นการบริโภคในเวลากลางคืน งดเว้นจากการฉันในเวลาวิกาลตลอดชีวิต แม้เราก็บริโภคหนเดียว เว้นการบริโภคในเวลากลางคืน งดเว้นจากการบริโภคในเวลาวิกาลตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งนี้ในวันนี้ แม้ด้วยองค์นี้เราก็ชื่อว่าได้ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งอุโบสถจะเป็นอันเราเข้าไปรักษาแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลาย เว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้อง การประโคมดนตรี และการดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศลธรรม เว้นจากการทัดทรงประดับและตกแต่งกายด้วยดอกไม้ของหอม และเครื่องประทินผิวอันเป็นลักษณะแห่งการแต่งตัว อยู่ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งนี้ในวันนี้ แม้ด้วยองค์นี้เราก็ชื่อว่าได้ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งอุโบสถก็จะเป็นอันเราเข้าไปรักษาแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลาย ละการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ เว้นขาดจากการนั่งนอน บนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ นอนบนที่นอนต่ำ คือบนเตียง หรือบนที่นอนที่ปูลาดด้วยหญ้า อยู่ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งนี้ในวันนี้ แม้ด้วยองค์นี้เราก็ชื่อว่าได้ทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งอุโบสถก็จะเป็นอันเราเข้าไปรักษาแล้ว ดูก่อนวิสาขา อริยอุโบสถเป็นเช่นนี้แหล อริยอุโบสถอันบุคคลเข้าไปรักษาแล้วอย่างนี้แล ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมาก แผ่ไพศาลมาก